สืบเมืองตราดนำหมายค้นศาลค้นบ้านผู้ต้องหาคดีออมทองแม่มิ้น รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเปิดประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาศักยภาพด้านการท่องเที่ยวศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดตราดร่วมองค์การบริหารส่วนตำบลบางปิดจัดโครงการ สืบเมืองตราดนำหมายค้นศาลค้นบ้านผู้ต้องหาคดีออมทองแม่มิ้น พบเพียงสมุดเล่มเดียวขณะพ่อผู้ต้องหาเผยติดต่อลูกไม่ได้และขอให้มอบตัวเคลียร์เรื่องให้จบไม่ต้องหนีอีกต่อไป เวลา สิบห้านาฬิกาวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พันตำรวจโทวุฒิชัยเหล่าบุตรศรีหัวหน้าพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดสั่งการให้ชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดนำหมายศาลจังหวัดตราดตรวจค้นบ้านเลขที่ ห้าสิบหกทับสอง หมู่ แปด ถนนเนินตาแมว ตำบลวังกระแจะ อำเภอเมืองจังหวัดตราดซึ่งเป็นบ้านของนายประดิษฐ์ หมัดรออายุ ห้าสิบสอง ปีและเป็นพ่อของนายอนุชาหมัดรอหรือฟาฮัดอายุ ยี่สิบห้า ปีและนางสาวเกวลินประมาณผลหรือมิ้นอายุ ยี่สิบสาม ปีแฟนของนายอนุชาที่พักอาศัยอยู่ด้วยกันเพื่อค้นหาหลักฐานเพิ่มเติม เมื่อเจ้าที่ไปถึงพบว่าบ้านหลังนี้ถูกปิดเงียบ มีรถยนต์จอดไว้เพียงคันเดียวไม่พบตัวนายอนุชาและนางสาวเกวลินพบเพียงนายประดิษฐ์เท่านั้นก่อนที่นายประดิษฐ์จะเปิดประตูบ้านให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้นและระหว่างที่ตำรวจกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่มีผู้เสียหายกว่า ยี่สิบ คนเดินทางมาร่วมสังเกตการณ์และเกาะติดการทำงานของเจ้าหน้าที่อย่างใกล้ชิดอยู่หน้าบ้านส่วนญาติพี่น้องของนายอนุชาหมัดรอได้ทยอยเดินทางมาร่วมติดตามการตรวจค้นบ้านของเจ้าหน้าที่มีสีหน้าเคร่งเครียดกับเรื่องที่เกิดขึ้น หลังจากที่เจ้าหน้าที่ใช้เวลาตรวจค้นนานกว่า หนึ่ง ชั่วโมงพบเพียงสมุดจดรายชื่อลูกบ้านออมทองกว่าร้อยรายชื่อพร้อมยอดเงินซึ่งเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญชิ้นหนึ่งนอกจากนี้ยังยึดซองใส่ทองได้จำนวนหนึ่งส่วนสมุดบัญชีและทรัพย์สินมีค่าของผู้ต้องหานั้นไม่พบซึ่งคาดว่าผู้ต้องหาขนย้ายทรัพย์สินและสมุดบัญชีออกไปจากบ้านหลังนี้แล้วจากนั้นได้นำหลักฐานที่ยึดได้ทั้งหมดส่งมอบให้กับร้อยเวรเจ้าของคดีเพื่อรวบรวมไว้เป็นสำนวนต่อไปนายประดิษฐ์กล่าวว่าบ้านหลังนี้เป็นของตนเองโดยมีลูกชายพักอาศัยอยู่ด้วย ส่วนตนเองจะลงไปทำงานที่เกาะช้างจะกลับมาอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง ส่วนใหญ่ลูกชายจะเป็นผู้พักอาศัยบ้านหลังนี้ และเมื่อหนึ่งปีที่ผ่านมาลูกชายได้พามิ้นแฟนสาวเข้ามาพักอาศัยอยู่ด้วย และทั้งคู่ก็เริ่มบ้านออมทอง ซึ่งตอนนั้นตนเองได้เตือนทุกคนแล้ว ในเรื่องนี้ให้ระวังกระทั่งมาเกิดเรื่องมีปัญหาผู้เสียหายมากมาย และญาติพี่น้องก็เสียหายด้วยเช่นกัน ซึ่งตนเองหลังเกิดเรื่องตนเองก็ไม่สามารถติดต่อลูกชายได้เลย แต่อยากจะบอกลูกชายว่าให้เข้ามอบตัวให้เร็วที่สุดจะได้ช่วยแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นโดยเร็ว ขณะที่เย็นวันนี้เวลา สิบหกนาฬิกา วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีผู้เสียหายที่เข้าแจ้งความแล้วจำนวน หนึ่งร้อยสี่ ราย มูลค่าความเสียหายทะลุ สี่สิบ ล้านบาท ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดตราด ร่วมองค์การบริหารส่วนตำบลบางปิดจัดโครงการ อบรมเสริมสร้างพลังเครือข่ายนวัตกรรมทางสังคมในชุมชน ว่าที่ร้อยตรีพิเชียรลิมหวังอยู่ ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด มอบหมายให้นายณัฐพงษ์สงวนจิต รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานเปิดโครงการอบรมเสริมสร้างพลังเครือข่ายนวัตกรรมทางสังคมในชุมชน ซึ่งศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดตราดร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลบางปิดจัดขึ้น โดยมีนายสุชาติจิตมุ่งมโนธรรม นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางปิด นางสาววันธรัตน์ไตรอุโคตร รองผู้อำนวยการศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดตราด หัวหน้าส่วนราชการ เข้าร่วมโดยกลุ่มเป้าหมายโครงการนี้คือคณะทำงาน พลังจิตอาสาต้นแบบห่วงใยไม่ทอดทิ้งกัน ตำบลบางปิด สภาเด็กและเยาวชน เครือข่ายเด็กและเยาวชน ตำบลบางปิด เจ้าหน้าที่ และบุคลากรที่เกี่ยวข้องรวม เก้าสิบ คน เข้าร่วมโครงการที่ศาลาการประเรียน วัดบางปิดบน ตำบลบางปิด อำเภอแหลมงอบ จังหวัดตราด สำหรับการจัดโครงการอบรม เสริมสร้างพลังเครือข่าย นวัตกรรมทางสังคมในชุมชน ในครั้งนี้ เนื่องจากองค์การบริหารส่วนตำบลบางปิด ในฐานะตำบลสร้างเสริมสวัสดิการสังคมที่ร่วมขับเคลื่อนกับศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดตราด ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดังนั้นเพื่อเป็นการขับเคลื่อนตำบลเสริมสร้างสวัสดิการสังคมอย่างต่อเนื่อง และเติมเต็มความรู้ในด้านต่างๆ จึงได้มีการจัดโครงการนี้ขึ้นเพื่อสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับวิถีชีวิตใหม่และการปรับตัวในภาวะโรคระบาดในสถานการณ์ปัจจุบัน ซึ่งผู้เข้าร่วมโครงการจะได้เป็นสื่อบุคคลในการเผยแพร่เรื่องดังกล่าวไปยังหมู่บ้านชุมชนของตนเอง นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างเครือข่ายและภาคีในชุมชนพื้นที่เพื่อร่วมจัดสวัสดิการสังคมให้ครอบคลุมทั้ง เจ็ด มิติ รวมทั้งยังมีการเรียนรู้ร่วมกันกับคน สาม ช่วงวัย มีการนำเสนอข้อมูลวิเคราะห์พร้อมประเมินข้อมูลผู้ประสบปัญหาทางสังคมในชุมชน อย่างไรก็ตามการจัดโครงการนี้ รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดได้ร่วมบรรยายพิเศษการเป็นจิตอาสาบนพื้นฐานการเรียนรู้วิถีชีวิตใหม่ในสภาวะที่แตกต่าง New Normal อีกด้วย
รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัย โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเปิดประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาศักยภาพด้านการท่องเที่ยวและกีฬาพร้อมวิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็งเพื่อทำโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยว อำเภอเกาะช้างจังหวัดตราดเวลา เก้านาฬิกาวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่โรงแรมเกาะช้างพาราไดซ์ อำเภอเกาะช้างจังหวัดตราด นายณัฐพงษ์สงวนจิตรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานในการเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการและการพัฒนาศักยภาพด้านการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตราด โดยนางอำไพศักดานุกูลจิต สไลวิสกี้ รักษาการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตราดจัดขึ้น โดยมีหัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชนและชุมชนท่องเที่ยว และอาสาชุมชนรวมกว่า เจ็ดสิบ คน นางอำไพกล่าวว่าที่ต้องจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการครั้งนี้ เพื่อระดมความคิดเห็นที่ประชุมเพื่อนำไปจัดทำแผนในปีที่ผ่านมาตราดมีรายได้จากการท่องเที่ยวมากกว่า หนึ่งจุดเก้าเก้า หมื่นล้านบาท โดยมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามา สองจุดแปดหนึ่ง ล้านคน ซึ่งมากเป็นอันดับที่ สิบห้า ของประเทศ อย่างไรก็ตามในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้การท่องเที่ยวของประเทศไทยหยุดชะงัก แต่เป็นที่ทราบกันว่าจังหวัดตราดไม่พบผู้ติดเชื้อ จึงทำให้จังหวัดตราดเป็นจุดแข็งในเรื่องนี้ ซึ่งการดำเนินการประชุมเชิงปฏิบัติการครั้งนี้ทำให้สามารถส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดตราดในยุค New Normal ซึ่งจะสอดคล้องรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ขณะที่นายณัฐพงศ์กล่าวว่า จากการที่ประเทศไทยมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้ประเทศไทยต้องปรับกระบวนความคิดการทำงานใหม่ และประชุมเชิงปฏิบัติการครั้งนี้จึงจะทำให้เกิด ประโยชน์ต่อการท่องเที่ยวของจังหวัดตราดด้วย ซึ่งการจัดทำแผนครั้งนี้จะสามารถช่วยได้ทั้งระยะสั้นและระยะยาว และยังสามารถใช้ได้อย่างตรงจุดอย่างไรก็ตาม ควรนำศีลธรรมนำทรัพย์สินจะทำไม่ให้เกิดปัญหาขึ้น หลังเปิดแล้วดอกเตอร์ลินฟ้าคุพิพัฒน์ได้กล่าวนำเรื่องศักยภาพของจังหวัดตราดและแผนการพัฒนาท่องเที่ยวของจังหวัดตราด รวมทั้งการเชื่อมโยงในประเทศเพื่อนบ้านขณะเดียวกันด้านกีฬาก็ยังสามารถที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวได้ ช่วงบ่ายมีการแบ่งกลุ่มเพื่อจะทำโครงการท่องเที่ยวและวิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็งของการท่องเที่ยวโดยแบ่งเป็นสองกลุ่ม คือกลุ่มกีฬาและกลุ่มท่องเที่ยว และในช่วงท้ายได้แบ่งกลุ่มเป็น หก กลุ่มย่อยเพื่อให้แต่ละกลุ่มได้นำเสนอโครงการและทำโครงการตัวอย่างเพื่อนำเสนอในที่ประชุมในวันปิดประชุมสัมมนา
ตอนนี้เอาเจ้าสองตัวนี้มาฝากบ้านโยมหนูไว้ ฮัลโหล สวัสดีครับ หืม เนี่ยหมาถูกทิ้ง วันนี้มีเจ้าของใหม่เตรียมพร้อมมารับไปแล้ว เจ้าของใหม่เตรียมพร้อมมารับไปนะ เพราะว่าอาตมาก็ไม่มีเวลาที่จะดูแลหรอกโยมเอาหมามาปล่อยวัด ในบ้านโยมหนูเขาอยู่ตรงนี้โยมหนูเขาก็จะคอยดูแล เขาหมาตัวไหนจรจัดหมาที่ถูกทิ้งเนี่ยเขาจะเอามาเลี้ยงดูได้หมดเลยก็มาฝากเขาไว้ก่อนสองวันเดี๋ยวเจ้าของใหม่มารับไป นะเจ้าของใหม่มารับไปก็ แต่ก็นึกถึงว่าลูกบุญธรรมนะโยม ลูกบุญธรรม นะเจ้าสองตัวเนี่ยจะต้องไปไปเป็นลูกบุญธรรมของอีกบ้านหนึ่งแล้วแสดงว่าทำบุญร่วมกันไว้ นะมีเหตุทำร่วมกันไว้ มีบุญทำร่วมกันไว้ก็เลยกลายเป็นลูกบุญธรรม บางคนไม่ใช่เป็นพี่น้องแท้ๆแต่ก็เป็นพี่น้องบุญธรรมแสดงว่าทำบุญร่วมกันไว้บางคนไม่ใช่เพื่อนที่เรียนตั้งแต่ประถมมาด้วยกันแต่มาเจอกันตอนเจอวิกฤต ก็เรียกว่าเป็นเพื่อนบุญธรรมพี่น้องบุญธรรมลูกบุญธรรมเพื่อนบุญธรรม ทำบุญร่วมกันไว้เนี่ยเดี๋ยวมีโอกาสได้กลับมาเจอกันอีกในโยมเขาก็เตรียมที่จะ เตรียมที่จะมารับไปไปเลี้ยงที่บ้านเขาแล้ว ก็คงต้องล่ำลากันก่อนวันนี้บ๊ายบายก่อนครับบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย ไม่ <laughs> บ๊ายบาย อ่ะงั้นโยมใครที่คอยอุปถัมภ์ใครใครที่คอยช่วยเหลือใครทำเถอะโยมบุญทำทำบุญร่วมกันไว้ เดี๋ยวเราจะได้มีโอกาสกลับมาช่วยเหลือกัน นะถ้าคนไม่เคยทำบุญร่วมกับใครไว้นะชีวิตเวลาพอมันตกอับจริงๆนะเห็นแล้วสงสาร เห็นแล้วสงสารมากเลยว่าชีวิตของเขาในเวลาตกอับนี่มันย่ำแย่ไม่เคยทำบุญร่วมกับใครไว้ งั้นการเป็นพี่น้องบุญธรรมลูกบุญธรรมเพื่อนบุญธรรม นะลูกศิษย์บุญธรรมอาจารย์บุญธรรมอะไรที่ทำบุญร่วมกันไว้เนี่ย เดี๋ยวก็ได้กลับมาเจอกันแน่นอนนะฉะนั้นเจ้าสองตัวนี้ก็คงจะคงต้องล่ำลากันวันนี้นะเดี๋ยวไปดูอยู่กับเจ้าของใหม่ นะแล้วก็ ให้เราได้เห็นว่า นะคนเราถ้าทำบุญร่วมกันไว้ยังไงก็คงไม่ตกต่ำแน่ๆอยู่แล้วล่ะ นะชีวิตอย่าให้ตกต่ำจนเกินนะอยู่อย่างเงี้ยตกต่ำได้นะโยมนะแต่ถ้าสูงกว่านี้ก็จะตกตกไม่ต่ำแล้วนะตกสูงแล้วนะหัวใจเต้นแรงเหลือเกิน อย่าลืมนะโยมลูกบุญธรรมพี่น้องบุญธรรมเพื่อนบุญธรรม ทำบุญร่วมกันไว้จึงจะได้มีโอกาสกลับมาอุปถัมภ์กันถ้าเรายังไม่นิพพานยังไม่เข้าสู่การพ้นทุกข์คือนิพพานสูงสุด เราก็จำเป็นที่จะต้องมีมิตรมีสหายที่ดีต่อกันไว้ดีกว่า เขาตกต่ำเขาย่ำแย่ไปเกิดเป็นสุนัขแต่เขาก็ยังมาเจอเจ้าของที่ดีนะเดี๋ยวมีเจ้าของใหม่มารับไป นะอนุโมทนาบุญกับเจ้าของใหม่ทุกๆคนแล้วก็คนที่มีเมตตาทุกคนด้วย อนุโมทนาบุญสวัสดีครับ